มาร่วมเปิดตัวของแบรนด์ผลิตภัณฑ์ของ ลีเดียเป็นไง
ก็จริงๆตั้งแต่เกิดเรื่องตั้งแต่เอ่อมีเรื่องมีราวขึ้นมาเนี่ยแบรนด์ของพี่ลีเดียเนี่ยเป็นแบรนด์แรกเลยที่เข้ามา
โอ้
ส่งนู่นส่งนี้มาให้เมย์ใช้ตลอดก็เลยแบบขอบคุณพี่ลีเดียมากจริงๆก็
อืม ได้ลองใช้แบบเขาเกิดมาเพื่อคุณแม่จริง
แรกๆก็ยังไม่กล้ารีวิวมันเป็นข่าว
เออ
เออ
เนาะก็รอ
เออเออ
เออ
สักแบบหกเจ็ดเดือนค่อยรีวิวก็เออดีจริงก็
อืม
อ่าบอกต่อแฟนๆหน่อยว่าแบบเอ้ยแบรนด์คุณแม่ลีเดียเลิศยังไง
เออ
มันดีจริงๆค่ะก็เท่าที่ใช้ไปอะนะก็หนูเริ่มใช้ตั้งแต่ท้องได้ประมาณ
อืม
สามสี่ เดือน
อืม
มาเห็นผลก็ตอนเจ็ดเดือนก็ไม่ไม่แตกจริงๆก็ไม่แตก
อ่า อืม
ค่อนข้างดี
ตอนนี้เป็นยังไงบ้างกี่เดือนแล้วคะ
แล้วตอนนี้เป็นบ้างกี่เดือนแล้วคะลูก
เข้าเดือนแปดแล้วค่ะเข้าเดือนที่แปดแล้วใกล้
ใกล้แล้ว
ได้แล้ว
ตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้น <laughs> ตื่นเต้นมาก
เออ
ค่ะ
อาการตอนนี้มันเป็นเริ่มแบบมีน้องส่งสัญญาณอะไรมา
เนี่ยก็เตะอยู่
แต่อยู่
<laughs> ยืนสัมภาษณ์นี่ก็เตะอยู่เรื่อยๆ
เหรอ ชอบพูดคน
ต้องออกงานเหรอ
ไม่รู้
หรือกลัว
หรือเอออาจจะเครียดแทนแม่ว่าตอนนี้แม่ตื่นเต้นมาก
เออ เออ
ค่ะ
ตอนนี้ตอนนี้คือได้อัปเดตน้องน้องน้องแข็งแรงดีเนาะอืม
แข็งแรงดีค่ะทุกอย่างมันไปตามมาตรฐาน ค่ะ
เออ
ส่วนสูงน้ำหนักอะไรตามวัดมาตรฐานเลย
ได้เจอหน้ายัง
ไม่ได้เห็นหน้าจาก
หนูโพสต์ในไอจีอยู่
เอ้ย
เออ
แบบ
ดูดูจากในในจอมันคิดว่าเหมือนเราหรือเหมือนคุณตาหรือเหมือนยังไง
หนูว่า ก็เหมือนหนูแล้วก็เหมือน อาผสมกันไป
เออ
อุ้ย
อืม
เออ ตอนนี้เตรียมตัวยังไงบ้างกับการอีกอีกเดือนนิดนิดก็จะคลอดแล้ว
เออ
ตอนนี้เครียดเครียดเรื่องเก็บเงินทำประกันลูก
อืม เออ
ค่าเทอมลูกค่าใช้จ่ายค่าของใช้
รับงานได้
เออเออ
อะไรเงี้ยค่อนข้างเยอะค่ะ
ยังขาดอะไรไหมคะเผื่อสปอนเซอร์เข้า
อ่ะเข้าได้นะคะ
เอออ่ะลองลองบอกมา
แพมเพิร์สนมผงอะไรมาได้หมดเลย
เออ
รับหมดเลย
แล้วหมด
แล้วหมดเลยค่ะ
เออคุณ
วางแผนยังไงบ้างหลังจากนี้แบบเหมือนอาจจะต้องคนเดียวหรือเปล่า
อืม จริงๆอ่ะเมย์เริ่มวางแผนเรื่องเรื่องการเรียนลูกตั้งแต่ รู้แล้วว่าท้อง
อืม
แล้วก็เรื่องค่าใช้จ่าย ก็คือเริ่มเริ่มหนูแบบเริ่มแต่ตอนนั้นเลยเพราะเรารู้ว่าเราต้องคนเดียวแน่นอน
อืม
ก็เลยแบบ ทุกอย่างมันก็เลยไม่ได้แบบกลายเป็นว่าต้องมารีบร้อนตอนตอนเนี้ยไม่ต้องมาฉุกละหุกอะไรเพราะว่าเราเตรียมตัวมาเรื่อยๆอยู่แล้ว
แต่ว่าใจเราก็คือแบบว่าเฮ้ยเราก็พร้อมที่จะสู้กับเพื่อเพื่อเขา
ใช่ค่ะเพราะตัดสินใจตั้งแต่ตอนนั้นแล้ว
อืม อืมอืมอืมมันเป็นแบบความรู้สึกที่แบบว่าพร้อมมากแค่ไหนที่จะเป็นแบบเออ
พร้อมมาก พร้อมพร้อมแบบพร้อมมาอยากอยากให้ออกมาแล้วอะอยากเจอแล้ว
อืม เออณตอนนี้เราก็ยังแบบเฮ้ยเรา control ได้ด้วยตนเองมันภูมิใจแค่ไหนที่เราได้ยืนตรงเนี้ย
อืม ภูมิใจ จะพูดยังไงดีภูมิใจหนูก็ไม่ได้มาด้วยตัวเองขนาดนั้นจริงๆก็ต้องต้องยอมรับว่าแบบได้จากพี่ๆมาค่อนข้างมากกำลังใจหรืออะไรเงี้ย
อืมอืม อืม
หนูจริงๆที่มาตรงนี้ได้เนี่ย ทั้งหมด เอ้ย เอาใหม่ ส่วนใหญ่ กำลังใจส่วนใหญ่มาจากคนภายนอกด้วยซ้ำ คนแปลกหน้าด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ย หนูก็ว่า หนูว่าจริงๆต้องขอบคุณพี่ๆเหล่านี้มากกว่าค่ะ หนูไม่ได้เก่งอะไรขนาดนั้น หนูไม่ได้เข้มแข็งอะไรขนาดนั้น แต่ถ้าไม่มีพวกพี่อ่ะ หนูคงแย่ไปแล้วอะไรก็ต้องขอบคุณ
คิดว่าถ้าน้องออกมาจะไหวไหมคนเดียวเพราะขนาดบางคนแบบว่าเออมีคนช่วยยังไม่ค่อยจะไหวไม่ค่อยจะได้นอน
พ่อกับแม่หมายถึงว่าพ่อปูแม่ปูเนี่ย
อ่า
ค่ะ
เขาก็มีการเตรียมอะไรหลายๆอย่าง
อ๋
อ่า
ไว้ให้แล้ว
อ
อย่างพ่อ พ่อก็ไม่ค่อยกลับบ้านหรอก แล้วก็ทำงานอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะคะ
<laughs>
ก็ไม่ค่อยได้โทรมา เขา เขาแน่นอนแหละ เขาก็ยังโกรธๆอยู่บ้าง ยังเก๊กๆอยู่บ้าง แต่แบบเขาจะดูแลห่างๆ แอบส่งนั่นส่งนี่ส่งนั่นมาอยู่เรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
อืม ก็คือสัมผัสความรู้รักของคุณ
ได้
ใช
คุณตาได้
สัมผัสได้อยู่
่ใช่
เออ
แอบแอบมีความรู้สึกว่าคุณตาเห่อหลานไหมคะ
เออ
หรือว่าเดี๋ยวหลานออกมาคุณตาจะเปลี่ยนไปไหม
สัมผัสได้ไหม
หนูไม่รู้ตอนนี้เขาเขาเห่อหลานหรือเขาง้อหนู
โอ้ เขายังไง
อาการเป็น
เขา
เมา
ยังไง
เห่อหลานแหละ
มาสิ
อาการไง
อาการเป็นยังไงคะ
เมามาสิ
เพราะเขาหายไปนานอ่ะเขาหายไปหาย
อืม
เออ
ไปจริงๆเขาหายไปนานมากนะ เขาไม่ได้แบบมา คุยกับหนูทันทีอย่างที่หนูให้ข่าวนะตอนแรกๆหนูก็แบบ
เออเออ
ก็ต้องก็ต้องให้เรื่องมันเบาๆ แล้วก็ต้องบอกเออพ่อคุยด้วยแล้วหรืออะไรเงี้ย แต่ว่า เขาจะส่งมาแบบทีละนิดทีละหน่อย
เออ
แต่ไม่โผล่มาเองนะ แต่ส่งมาเป็นนู่นนี่นั่นทีละนิดทีละหน่อย
อ่าอ่า
หรือเหมือนเป็นการส่งสัญญาณ
เออ ก็เลยไม่รู้ว่านี่เขาโอบหลานหรือว่าโอบหนู
<laughs>
คือคิดว่าหลานออกมาจะทำให้คุณตาแบบว่าแบบหลงเลยไหม
คิดว่า
อืม
ค่ะ และหนูจะทำให้ลูกอ้อนพ่อให้สุด
โอ้
เออ
เก่ง
คือเรา
เลิศ
มาก
มั่น
เลิศเลิศ
คือเรามั่นใจเลยว่าคุณตาจะ
ค่ะ
จะต้องหลงแน่ๆจะต้อง
ละมุนขึ้น
พ่อชอบเด็ก
โดนหลานหลง
ผู้หญิงตัวน้อยๆ
อ่
อืม
เอออยู่แล้ว
า นี่ก็คือตรงเลย
ใช่ค่ะ
บอกน้องมโนราว่ายังไงบอกว่า
หนูคงแบบ ก็คง ยังยังคิดไม่ออกแต่ว่าหนูนึกหน้าพ่อออกว่าแบบว่าเขาคงต้องเก๊กๆดึงๆหน่อยอะไรหนูคงดันลูก
เออ เออ
ไปหาไปหาตาหน่อย
เออ
เออ
อะไรอย่างงี้
อันนี้วันวันวันคลอดนี่เตรียมเตรียม
กำหนด
หนูจะคลอดธรรมชาติค่ะ
ไว้ยัง
ก็เลยก็เลยยังไม่รู้กำหนด
ช่วงแก๊ปแก๊ปแก๊ปช่วงไหน
วันเป๊ะๆแต่แก๊ปน่าจะมันมิถุนาเนี่ยแหละเดือนหน้าแล้ว ใช่ใกล้แล้ว
ตาต้องเคลียร์คิวไหม
เออแก๊งเพื่อนตาเคลียร์คิวแล้ว
โอ้
แสดงว่า
แก๊งคนรอบตัวตา
แสดงว่ามา
ตาต้องมา
ใช่
แน่
ค่ะ แต่ว่าแต่ตัวตาเนี่ยน่าจะยากเพราะว่าตารางเขาก็แน่น
แหละ
แน่อืม
ไปจนถึงปีหน้าแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็
แต่เขาอาจจะเซอร์ไพรส์ก็ได้นะ
เออ
ก็หวังว่า
<laughs> หวังว่าจะได้ของขวัญรับหลักรับขวัญหลาน
อืม
เออ
ใช่ แต่เมื่อแต่จริงๆที่หนูอยากได้ที่สุดคืออยากเจอพ่อหมายถึงว่าอยากให้เขามาอยากวันที่คลอดหนูอยากให้แบบครอบครัวหนูมากันเยอะๆอะ
เออ เออ
เอออยากแบบอบอุ่นอบอุ่นต้อนรับลูกอบอุ่น
ทุกคนก็อยากเห็นอยากเห็น moment นั้นเนาะ
ใช่ ค่ะ
เออน่าจะตื่นเต้นน่าดู
ตอนนี้คิดว่าที่แบบคนเดียวเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวหลังจากนี้ใช่ไหมตั้งใจความตั้งใจเรา
อืม หมายถึงว่า
แบบตอน อาจจะไม่ได้เกี่ยวกับเขาแล้วเขาอาจจะไม่ได้มาช่วยดูแลหรืออะไรอย่างเงี้ยเราตั้งใจว่าเราจะเลี้ยงคนเดียวเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวไปเลยใช่ไหม
หนูยังยังยืนยันคำเดิมจากวันแรกที่ลงคลิปเลยว่าแบบ จะคนเดียวแล้วก็เอ่อ หมดเวลาแล้วเธอคุณต้องไปแบบไม่ต้อง <laughs> ไม่ต้องมาแบบมาเอ่อช่วยจ่ายไม่ต้องมาอะไรแล้วแต่ถ้าเกิดวันหนึ่งลูกหนูเป็นคนขออยากเจอพ่อหนูอยากรู้จักพ่ออะไรเงี้ย หนูค่อยโอเคแต่ไปที่เป็นความต้องการของลูกนะ
อืม
แต่ถ้าเกิดว่า ไม่ใช่ความต้องการของลูกหนูจะไม่
อาแต่ขอโทษนะแต่ถ้าช่วงระหว่างเนี้ยค่ะถ้าเกิดเขาบอกว่าเออขอเข้ามาหาได้บ้างไหมหรือเข้ามาดูน้องอะไรอย่างเงี้ย
หนูว่ายาก มันไม่ใช่แค่หนูที่ไม่ไม่โอเค
อืม
แต่
อืม
ทั้งคนรอบตัวหนูใช่ค่ะ
มีหลายด้าน
ก็ทุกวันนี้ก็คือตัดขาดไปคนละโลกไปแล้ว
หนูอย่างล่าสุดหนูก็ติดต่อไปเพื่อที่จะถามเรื่องโรคประจำตัวมีอะไรที่เป็นกรรมพันธุ์ไหมอะไรเอออะไรที่เป็นเกี่ยวกับลูกอะก็ก็ก็ยังจำเป็นต้องติดต่อ
อ๋อ ก็คุยกันแค่เรื่อง
แต่ไม่ได้คุยโดยตรงจะผ่านเพื่อนเขาอีกที
อืม
อ่าฝากถามหน่อยอะไรเงี้ย
ก็คุยกันแค่เรื่องลูกเฉพาะเรื่องลูกที่
เขาก็ไม่ได้มี
ใช่ใช่
ต้องจำเป็นต้องติดต่อกัน
แต่แต่ ไม่มีกันเออแต่ฝั่งนู้นไม่ไม่ได้
อืม
เพราะว่าหนูเองก็ปิดกั้นอะไร
ถ้าสมมติว่าเขาอยากจะแบบเอออยากจะมาช่วยเหลืออยากจะมา support อยากจะมาอะไรอย่างเงี้ยเราโอเคไหม
ไม่
ถ้าเกิดเขามีการแบบให้บริการมาเจรจาอะไร
<laughs> ไม่ค่ะไม่ไม่แล้วไม่แล้ว
ขอภูมิใจด้วยตัวเอง
ใช่ค่ะ
ดังนั้นโนราไม่ต้องใช้นามสกุล
คัมภีร์
คัมภีร์แน่นอน
น้องชื่อ
มโนราคัมภีร์ค่ะ
กับพี่
นี
เออ่พูดที่มาชื่อหน่อย
ที่มาของชื่อคือเอ่อเอ่อพันรถเมลีวรรณวรรณคดีไทยอะค่ะ
อ่า ก็ลิงก์มาจากเรา
ก็ ใช่เมลีก็คือหนูใช่ไหมแล้วก็เหมือนก่อนที่เมลีจะตายเนี่ยนางก็ก็แช่งพระ รถเอาไว้
รถไว้
ว่าชาตินี้น้องเป็นฝ่ายวิ่งตามชาติหน้าขอให้พี่ฝ่ายวิ่งตามน้องอะไรเงี้ยก็เลยเกิดมาเป็นมโนรา
อ่าตามหาพระสุทน
ใช่
ตามหาพระจุทนไป
เลยลูก
อืม
เลย
ใช่ใช่แต่มโนรานางก็มีชีวิตที่ดีอะไรอย่างเงี้ยเออผู้ชายรักเวอร์ก็โอเค
เออเออเออ โอเค
ความรักที่ดี
ขอบคุณค่
ขอบคุณนะคะไม่
ขอบคุณค่ะ
ะ
ดี
ขอบคุณค่ะ
เชิญหน่อยลูก
อินเสิร์ตคืออะไร
ถ่ายรูป
ถ่ายอ้าว
อ๋อ
สวยๆ
ยืนยืนแบบเออยืน
กล้อง โทษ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 
ยืนเมาส์ยืนมอยให้กล้องเออ
ยืนมอง
ประมาณนั้น
น้องน้องโนราใช้หอหีบ
ต้องการ
หอหีบการันไหมลูก
การันไหมคะ
ใช่ค่ะใช่
สะกดไม่ถูกมอ
สะกดปกติ
มอ
ม้าสระ
เลย
ม้าสระโอรอ
โอนอหนูรอเรือสระอา
รอเรือ
หอหีบการัน
หอหีบกะลา
ค่ะ
ไม่รีบไม่รีบใครเหยียบมาด้านนี้ดีกว่าจะได้ไม่บัง
ใช่กับ
เรียกว่านอร่าก็ได้
นอร่า โนรา นอร่า นอร่า
ฉันถือว่าอิงมาจากการแสดงทางภาคใต้ แต่เป็นเราก็
ก็ใช้จากปากแม่คือตำนานเลย